เฮ้ยรุมมันรุมมันเลยเฮ้ยตัวต้นเรื่องรุมมัน
สัมภาษณ์หนะครับพี่คุณพี่ใช้ยาสีฟันอะไรครับ
กูอยู่บ้านสบายสบายก็ดีอยู่แล้วโอ้ทำไมทางมันลึกลับจังวะ
มึงอย่าเข้าไปเลยมึงอย่าเข้าไป
กูไปไหนอะ
ทำอะไรนี่อยู่เนี่ย เราถึงกันแล้วตัวต้นเรื่องกำลังตามมา อันนี้คือทางที่มาเมื่อกี้ครับ
เอ็มเจไม่ต้องเอาไป
อันนี้ไม่ต้องไปครับยังไม่ถึงทะเล รู้สึกไงกับการที่จ่าพามาที่นี่
อยากไปทะเล
ถึงทางจะโหดแต่ก็แพะแกะเต็มเลย น้องยกขวิดนะ ครับใช่ไหม อันนี้แกจะขนฟูใช่ไหมผมจะลมแรงไปหน่อยมันเป็นลานกว้างๆกว้างๆเลย
ฮัลโหล
กล้าจับไหมจับไหม ไปไหนครับ ไปไหนครับไปน่ารัก
เอ็งจะอยู่นิวซีแลนด์
รู้ไหมว่าทางมันลำบากอ่ะ นี่คือตัวต้นเรื่องที่พามาสองคนนี้ เฮ้ยรุมมันรุมมันเลยเฮ้ยตัวต้นเรื่องรุมมันรุม เออ
เธอใส่ผิดด้านนะนี่ไง
เฮ้ยกับตะเข็บก็ว่าแล้ว
ไอ้มุ้งมุ้งเธอมันอยู่ข้างใน ถอดเลยถอดแล้วเปลี่ยนเลยตรงเนี้ย
เดี๋ยวมองกล้องหน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยครับพี่คุณพี่ใช้ยาสีฟันอะไรครับคุณพี่ไม่คุยกับกล้องเลยนะครับคุณพี่เคี้ยวอย่างเดียวเลยคุณพี่
ไปครับพี่ พี่เบ้าตาดำมากเลยครับ พี่เอาหน้ามาพักที่แขนผมอยู่นะครับ คุณพี่ คุณพี่ต้องการอะไรครับ